ไอเรื้อรังทำอย่างไรถึงจะหาย คุณคงจะรำคาญกับอาการไอเรื้อรังที่ไม่หายสักทีใช่ไหม วันนี้เรามีคำแนะนำมาฝาก อาการไอเรื้อรังเกิดได้จากหลายสาเหตุ คือ หนึ่ง การรับประทานยารักษาความดันโลหิตสูงเป็นระยะเวลานานๆ สอง โรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ หรือโรคไซนัสอักเสบเรื้อรัง แล้วมีน้ำมูกไหลลงคอ สาม การใช้เสียงมากเป็นเวลานานๆ ทำให้เส้นเสียงอักเสบเรื้อรัง สี่ เนื้องอกบริเวณคอ กล่องเสียง หรือหลอดลม ห้า หลอดลมอักเสบเรื้อรัง หก โรคหืด เจ็ด วัณโรคปอด แปด โรคกรดไหลย้อน ประมาณร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาการไอเรื้อรังมักเกิดจากโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ หรือโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังแล้วมีน้ำมูกไหลลงคอ โรคหืด และโรคกรดไหลย้อน ไอเรื้อรังรักษาอย่างไร การรักษาอาการไอเรื้อรังที่สำคัญที่สุด คือ การหาสาเหตุของอาการไอ และรักษาตามสาเหตุนั้นๆ นอกจากนี้ การปฏิบัติตัวในขณะที่มีอาการไออย่างถูกต้อง ยังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาการไอของผู้ป่วยดีขึ้น หรือไม่ทำให้อาการแย่ลง โดยสิ่งที่ผู้ป่วยควรปฏิบัติในขณะที่มีอาการไอคือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่จะทำให้เกิดอาการไอมากขึ้น เช่น สารก่ออาการระคายเคือง เช่น ฝุ่น สารเคมี และควันบุหรี่ สอง หลีกเลี่ยงการสัมผัสอากาศจากเครื่องปรับอากาศหรือพัดลมโดยตรง เนื่องจากอากาศที่เย็นสามารถกระตุ้นหลอดลมให้เกิดการหดตัว ทำให้มีอาการไอมากขึ้น สาม ควรให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายให้เพียงพอขณะนอน เช่น นอนห่มผ้า สี่ ผู้ที่สูบบุหรี่ควรหลีกเลี่ยงหรืองดการสูบบุหรี่ ห้า ถ้าหากอาการไอมีไม่มาก อาจรักษาเบื้องต้นด้วยการรับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการไอ กรณีที่มีเสมหะร่วมด้วย ควรได้รับยาละลายเสมหะเพื่อให้เสมหะที่เหนียวข้นขับออกจากหลอดลมได้ง่ายขึ้น แต่หากผู้ป่วยได้รับยาดังกล่าวแล้วอาการไม่ดีขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุของอาการไอและรับการรักษาอย่างถูกต้องต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลดีๆที่นำมาฝากขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ และต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพันทิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะหาข้อมูลดีๆมานำเสนอท่าน ขอบคุณครับ